ยังจ้า ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อย อลังการงานสร้างครับ
มาครับถ้าพร้อมให้สัญญาณนะครับ
สมัยก่อนผมเป็นเชียร์ลีดเดอร์นะกมลนะ
ครับผม
ผมไม่มีสแตนเนี่ยผมยืนบนหลังควายนะ
<laughs> อยู่ต่างจังหวัดใช่ไหม
อ่า
อันนี้ก็พัฒนาแล้ว
Are you ready?
ถ้าพร้อมให้สัญญาณด้วยนะครับ พร้อมครับยกมือแล้ว เริ่มจับเวลา
เออแค่เอาเอามานับนี่ก็เป็นจังหวะได้นะอย่างคนนะ
ตั้งแต่เล็กยังเคยได้ถามแม่ว่า บนข้างฟ้าบ้านเรานั้นติดรูปใคร ที่แม่คอยบูชาประจำก่อนนอนทุกคืนจะต้องไหว้ แม่ตอบว่าให้กราบรูปนั้นทุกวัน ท่านเป็นเทวดาที่มีลมหายใจ ที่เรายังพอมีกินอย่างวันนี้ ท่านดูแลคนไทยมานานเหลือเกิน ให้จำไว้
โอ้โห ไอ้ทุกคน ผล